วันที่ สามสิบ มีนาคม วันสถาปนาสร้างวัดร่ำเปิง ตโปทาราม วัดร่ำเปิง ตโปทาราม เป็นวัดเก่าแก่ สร้างในสมัยพระเจ้ายอดเชียงราย โดยมีพระนางอัตปาเทวี พระมเหสี รับบัญชาเป็นผู้สร้าง ปัจจุบันเป็นสำนักปฏิบัติธรรม ประจำจังหวัดเชียงใหม่แห่งที่สอง มีความว่าพระเจ้าติโรกราชกษัตริย์ ราชวงศ์มังราย ครองเมืองเชียงใหม่องค์ที่เก้า จุลศักราช แปดร้อยสี่ หรือปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ถึง สองพันสามสิบ มีพระราชโอรสอันประสูติจากพระมเหสีเพียงพระองค์เดียว คือท้าวบุญเรือง และโดยเหตุที่ประสูติบนยอดเขาสูงในเชียงราย ท้าวบุญเรืองจึงประทานนามพระโอรสว่ายอดเชียงราย พระองค์ได้จารึกประวัติการสร้างวัดลงในศิลาจารึก ซึ่งเรียกว่าศิลาฝักขาม ดังมีใจความว่า สองพันสามสิบห้า ปีจุลศักราชได้ แปดร้อยห้าสิบสี่ ตัวในปีเต๋าใจเหนือ เดือนวิสาขะไทยว่า เดือนเจ็ดออก ขึ้น สามค่ำ วันศุกร์ไทย ได้ฤกษ์อันถ้วนสอง ได้โยก ซึ่งอายุสมยามกลองงายแล้ว สองลูกนาที ซึ่งแปลเป็นภาษาปัจจุบันว่า วันศุกร์ขึ้นสามค่ำเดือนเจ็ด ปีชวด พุทธศักราช สองพันสามสิบห้า เวลา แปดนาฬิกายี่สิบนาที ได้ฤกษ์ภารดี ดาวงอนไถ ได้โยกมหาอุด คือการก่อสร้างวัดได้ส่วนกันทั้งฝ่ายพุทธจักรและอาณาจักร โดยพระองค์ได้ทรงมีพระบัญชาให้พระมเหสี ชื่อ พระนางอัตปาเทวี เป็นผู้ดำเนินการสร้าง วัดร่ำเปิง ตโปทาราม ก่อนนั้นได้อยู่ในสภาพวัดร้างมาหลายยุคสมัย มีอุโบสถและวิหารที่พระเจ้ายอดเชียงรายและพระมเหสีทรงสร้างขึ้นพร้อมกับวัด ต่อมาได้ชำรุดทรุดโทรมแตกปรักหักพังจนสภาพต่างๆแทบไม่หลงเหลืออยู่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ ได้อาราธนาพระภิกษุชาวบ้านร่ำเปิง ชื่อหลวงปู่จันสม หรือครูบาสม มาปกครองดูแลวัดได้ระยะหนึ่ง ต่อมาท่านถึงแก่มรณภาพวัดก็ขาดพระจำพรรษา ไปจนถึงปลายปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ต่อมาพระครูพิพัฒน์คณาภิบาล หลวงปู่ทอง สิริมังคโล เจ้าอาวาสวัดเมืองมาง และเป็นอาจารย์ใหญ่ฝ่ายวิปัสสนาธุระ ประจำสำนักวัดเมืองมาง ได้ธุดงควัตรมาถึงวัดร่ำเปิง พิจารณาเห็นว่าเป็นที่ที่สัปปายะเหมาะแก่การเจริญวิปัสสนากรรมฐาน จึงวางโครงการที่จะขยายงานวิปัสสนากรรมฐานขึ้นอีกแห่งหนึ่ง จึงได้มาจำพรรษาอยู่ที่วัดร่ำเปิง ตโปทารามแห่งนี้ แล้วชักชวนชาวบ้านในท้องถิ่นตลอดจนผู้ใจบุญทั้งหลาย ช่วยกันบูรณะปฏิสังขรณ์ฟื้นฟูขึ้น เป็นสำนักวิปัสสนากรรมฐาน วัดร่ำเปิง ตโปทาราม เมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยสิบแปด ตรงกับวันเสาร์ขึ้น สิบเอ็ด ค่ำ ต่อมาท่านได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด และได้พัฒนาศาสนวัตถุตลอดจนซ่อมแซมบูรณะถาวรวัตถุภายในวัดให้เจริญรุ่งเรือง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ พระเดชพระคุณพระพรหมยานเถระ หลวงปู่ทอง สิริมังคโล ได้รับพระบัญชาจากสมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชในขณะนั้น ให้ไปดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาส พระอารามหลวง ณ วัดพระธาตุศรีจอมทอง วรวิหาร อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ พระเดชพระคุณพระสุพรหมยานเถระ จึงได้เสนอเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่ แต่งตั้งให้พระสมุสุพรรณ อาจินนสีโล รักษาการแทนเจ้าอาวาส ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่ ได้เสนอให้เจ้าคณะจังหวัด แต่งตั้งให้พระปลัดสุพรรณ อาจินนสีโล เป็นเจ้าอาวาส ซึ่งเป็นลูกศิษย์ที่สืบทอดเจตนารมณ์ของพระสุพรหมยานเถระ หรือพระพรหมมงคล หลวงปู่ทอง สิริมังคโล ทุกประการ พระภาวนาธรรมาภิรัตน์ พระวิปัสสนาจารย์ ในปัจจุบันได้ส่งเสริมทั้งด้านปริยัติและปฏิบัติ ด้วยการสร้างอาคาร โรงเรียนพระปริยัติธรรม สูงสามชั้น จำนวนหนึ่งหลัง เพื่อการเรียนนักธรรม ภาษาบาลี และพระอภิธรรม และสร้างอาคารศูนย์พัฒนาจิตเฉลิมพระเกียรติ สูงสี่ชั้น จำนวนหนึ่งหลัง เพื่อการปฏิบัติธรรมกลุ่มใหญ่ของคณะนักเรียน นิสิต นักศึกษา ข้าราชการ ประชาชน ต่อมาได้สร้างอุโบสถ ศาลาบาท กุฏิกรรมฐาน อาคารที่พักพระภิกษุสามเณรอยู่ประจำ ตลอดจนพัฒนาปรับปรุงภายในบริเวณวัดอยู่เสมอ วัดร่ำเปิง ตโปทาราม มีอาคารทางศาสนาที่เป็นสาธารณประโยชน์ของวัฒนธรรมชาวพุทธภาคเหนือตอนบน และมีปูชนียวัตถุสำคัญมากมาย เช่น พระบรมธาตุเจดีย์ อุโบสถไม้สักทอง หอพระไตรปิฎก ศาลาชวนภาวนา หอพระธรรมมังคลาจารย์ ศาลาแก้วมงคล อาคาร แปดสิบ ปี ศูนย์พัฒนาจิตเฉลิมพระเกียรติ และศาลาธรรมภาวนาภิรัตน์ วิหารลายคำ เป็นวิหารที่มีความงดงามที่เป็นเอกลักษณ์ล้านนา และมีพระประธาน พระพุทธอัตตปะมหามุนีปฏิมากร ประดิษฐานอยู่ด้านใน วิหารลายคำภายหลัง พระภาวนาธรรมาภิรัตน์ พระวิปัสสนาจารย์ เจ้าอาวาสองค์ปัจจุบัน ทำการบูรณะปฏิสังขรณ์ ฟื้นฟู ปรับเปลี่ยนโครงสร้างวัสดุหลังคา ช่อฟ้า ใบระกา พื้นช่องประตูหน้าต่าง และยกฐานพระประธาน ด้านข้างวิหารสร้างศาลาบาททั้งสองข้าง เพื่อมีพื้นที่ใช้สอยให้มากขึ้น พร้อมกันนี้ได้สร้างศาลาบาทล้อมรอบพระธาตุเจดีย์เพื่อใช้เป็นพื้นที่เดินจงกรม บำเพ็ญสมาธิภาวนา วิปัสสนาภาวนา และกิจกรรมอื่นๆ ด้วยวิหารและศาลาบาทก่อสร้างตามลักษณะทรงล้านนา โดยมีพระประหลัดพิเชษฐ์ ญาณวโร ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดร่ำเปิง ตโปทาราม ผู้ควบคุมและดูแลการก่อสร้าง วัดร่ำเปิง ตโปทาราม เป็นสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดเชียงใหม่ แห่งที่สอง อบรมพระกรรมฐานในแนวสติปัฏฐานสี่ ในปัจจุบันมีชาวไทยและชาวต่างประเทศเข้ารับการอบรมปฏิบัติธรรมต่อเนื่องกันตลอดปีไม่ขาดสาย เป็นวัดแห่งแรกที่มีพระไตรปิฎกฉบับล้านนา และเป็นวัดที่มีพระไตรปิฎกฉบับต่างๆ ถึง สิบเก้า ภาษา วัดร่ำเปิงปัจจุบันได้รับคัดเลือกเป็นศูนย์พัฒนาจิตเฉลิมพระเกียรติประจำจังหวัดเชียงใหม่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง สภาพที่ตั้งของวัดเป็นที่เชิงเขาจากถนนสุเทพแยกออกไปทางทิศใต้ตามถนนคันคลองชลประทานประมาณ สอง กิโลเมตร แล้วแยกออกไปทางทิศตะวันตกประมาณ สามร้อย เมตร วัดตั้งอยู่เลขที่หนึ่ง หมู่ห้า ถนนคันคลองชลประทาน ตำบลสุเทพ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ ในเขตเทศบาลตำบลสุเทพ มีที่ดินตั้งวัดประมาณ ยี่สิบสี่ ไร่ เจ็ดสิบแปด ตารางวา สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย